สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวการ สแกน ตัว date code ของกระเป๋า Louis Vuitton ปี 2021 นะครับ ด้วยความที่ตอนนี้เขาจะ ยกเลิกตัวป้ายแท็กหนังที่เป็น date code แล้วนะครับ ทีนี้มันจะใช้โปรแกรมในการสแกนหา ตัว โค้ดสินค้านะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวว่าทำยังไงนะครับ โปรแกรมที่ผมใช้จะเป็นโปรแกรมนี้เลยครับ NFC2 นะครับผมวิธีการใช้ก็ง่ายมากครับ กด read ปึ๊บ แล้วเราก็เปิดที่ตัวกระเป๋านะครับผม แต่ละรุ่นจะอยู่ตำแหน่งไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ผม สแกนเจอแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมี detail ขึ้นมานะครับผมก็จะเป็นตัว อันนี้จะเป็น tag type นะครับผม ก็จะเป็น ISO อะไรอย่างนี้ อันนี้จะเป็น technology available นะครับ แล้วก็เป็น serial number นะครับ เราก็จะสแกนว่ามันเป็น ประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามันจะต่างกับที่เราเห็นในคลิปใน YouTube ที่เขาออกมาโปรโมทกันนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมเพิ่งซื้อจากช็อปเลยใบนี้ผมถามทาง SA ก็แจ้งว่า จริงๆแล้วมันเป็นข้อมูลภายในของเขา นะครับผมก็ที่จะเห็นว่าสแกนแล้วจะเห็นขึ้นเป็นโมเดลเป็น date code เป็นอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นจะเป็นแอปของทาง Louis Vuitton เป็นระบบภายในของเขา เราจะไม่สามารถไปดูตรงนั้นได้ แต่ในอนาคตก็อาจจะมีได้ นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวรอทาง คนพัฒนาซอฟต์แวร์อะไรอย่างเงี้ยอาจจะมาอัปเดตอะไรกัน ก็ ยังไงวันนี้ขอจบคลิปตัวรีวิวแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมขอบคุณครับ
หากคุณชอบรีวิวแบรนด์เนมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โน้ตด้วยนะครับ